คำถามสุดท้ายนะคะ บอกว่าเจคิดว่าทำยังไงทีมชาติไทยจะได้ไปบอลโลก
มา
โอ้
โอ้โหถามกันมาทุกยุคทุกสมัยเลยคำถามเนี้ย
มันเป็นคำถามที่
ตอบยากไหม
เออคำถามคลาสสิกมาก
ผมว่า
เออ
มันเป็นคำถามที่ตอบยากมากๆเลยนะเหมือนพอๆกับไก่กับกอไก่กับไข่อะไรอะ
อืม
อืมไก่กับไข่
อืมอืม
ตอบยาก
อะไรเกิดก่อนกันเลยอืม
ซึ่ง มันต้อง
อืม
มันองค์ประกอบหลายๆอย่างมากเลยครับกับการที่เราจะได้ไปถึงจุดๆนั้นนะ
ไปหายแล้ว
เออหายแล้วหายแล้ว
อืมอืม
คือมันค่อนข้างที่จะต้องจริงจังในทุกเรื่องในรายละเอียดในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยเหมือนเราต้องพัฒนาในทุกๆเรื่องก่อนอะไรเงี้ย
อืม
คือไม่ใช่ว่าเราอยากประสบความสำเร็จวันนี้เราจะประสบความสำเร็จวันนี้มันไม่ใช่สุดท้ายแล้วผมว่า
อืม
ในทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการสร้างอะไรเงี้ย มันเหมือนการปลูกต้นไม้แหละ
อืม
เราต้องฝังรากให้มันแบบ ให้มันแข็งแรงก่อนและพยายามรดน้ำให้มันเติบโตและพอมันเติบโตมามันก็จะมีแบบ ผลที่สวยงามอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าเปรียบแบบนั้นดีกว่า
อืม
โหเดี๋ยวนี้ยิ่งโตยิ่ง
อืม
อืม
พูดจาดีเนี่ย
โอ้พูดจาดีนะ เออพูดจาดีนะเนี่ย
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวนี้ยิ่งโตยิ่งพูดจาดีเนี่ย
เออพูดจา
ว่า
ไม่ใช่
คือต้อง
ดีนะเนี่ย
พิธีสาระ
บอกเลยว่าเจอ แม่ต้องบอกว่า
ใช่เจอด้วยกันทุกวัน
สาระ
พี่เจอเราตั้งแต่23
แล้วทุกวันเนี้ย
สาระ
หรือก่อนหน้านั้นด้วยตั้งแต่เมืองทองด้วย
เออว่ะเจอตั้งแต่ท้องเนี่ย
เมืองทองไม่ค่อยได้คุยกันเลย
เออ โอ้นี่ยิ่งโตยิ่งพูดจาดูดี